แต่mà sẽ sang nhau sang nhau nửa lô phát tha sang thằng rồi nó giống cao lại bên mình chỉ say nữa bên mình chẳng gì say quá xíu lên thì chỉ tao tua đây tua nữa tao nói nữa chẳng tôi đang plờ trong giống cao nữa trong hàng giống cao bé tua thì bé lấy xe hỏi cho cho để bé tua cả lấy nó xí nữa. Nó xe nó cho con số tiền trong góc cờ lấy ha bé mình chẳng say nữa. Rồi có ít sáng cơn tôi tôi ít sáng chẳng ô tô lại nữa bé tôi sang bé ô tô giờ cho con nó cho sang bé ô từ từ xả hello.
Sab tes yog txiv toob Doi Xu Thej lawm na. Sab tes no yog sab roob Doi Xu Thej lawm. Cov no rov qab sau na, leej twg tsis tau tuaj tais tuaj, tuaj vaij plab tuaj tshaam na. No yog ncig rau ib ncig, puag ncig sab ntau lawm na. Sab ntau zoo nkauj. Cov nuav tes muaj dlej hab ntsab thawais ne. Yus yuav thawais los no tes yus yuav dlej yuav ntsab mus thawais ib yam. Kuv los mus yuav ib qho.
เยอะแล้วไม่สะดวกที่จะเดินไม่สะดวกที่จะนั่งรถโดยสาร อ่า ก็บอกเจ้าหน้าที่เนาะบอกเจ้าหน้าที่ว่าเออผมไปเอาคุณแม่ขึ้นมาคุยกับพระอาจารย์เรียบร้อยแล้ว ครับ แต่ก็คงขึ้นอ่าใช่แต่ก็คงขึ้นมาไม่ถึงตรงลานเนาะเพราะว่าตรงลานนี่ไม่ให้ขึ้นมา ครับ
อยากบูชา
ไม่ต้องบูชาแจกให้เลย
มันหมดแล้วท่าน
ให้หมดให้หมดอ่ะอยากได้อะไรให้หมด
เอาแค่ประคำได้
โลภเกินพระอาจารย์โลภเกินเนี่ยโยมเนี่ยโลภเกิน
อยากได้ประคำ ตาเขียนก็ได้ไหมเขียนชื่อ ทำไมหลวงพ่อได้หมดเลย
ลูกประคำนี่ ก็ถือว่าเป็นของดีนะเพราะว่าวันนั้นครูบาอริยชาติท่านมาที่นี่ ท่านก็มอบให้แล้วแจกญาติโยม
อยู่ไหน อยู่ไหนอาจารย์ใจ ลูกประคำอยู่ไหน
เนี่ย เป็น
ที่เห็นอยู่ที่หาง
เดี๋ยวเดี๋ยวตาเจ้าบา
ตา ตาดีเนาะตา
ตาดี
สนอง
เขาเรียกว่าตาดี
สนองกิเลส
ตามองเห็นของดี
คนภูเก็ตตาดี
ครูบาเรื่องชาติ ของเดียว ค่อยมาเดียว
แล้วก็ตรงนี้เนาะตรงนี้จะมาจะพูดกับญาติโยม โดยเฉพาะคนที่มาปฏิบัติ จะมาเนี่ยขอบคุณเลยนะขอบคุณคนที่มาปฏิบัติ อันนี้แหละคือขุมพลังที่ ทำให้ทั้งคนทั้งเทวดา มาช่วยที่นี่ อ่า ร้อยร้อยวัดร้อยที่ ก็จะเป็นลักษณะ วัตถุมงคลแปด เนาะที่ไม่ใช่มันยี่สิบ ที่นี่ก็หนึ่งยี่สิบ เราจะเชื่อเรื่องการปฏิบัติ เพราะ มันเขามาปฏิบัติให้เรามาปฏิบัติร่วมกันได้นะ ก็มักจะพูดว่า ไม่มีปัจจัยมากพอที่จะมีโชคได้กันนะ โอ้ยอันนี้เนี่ยมันยิ่งกว่าเงินทอง อ่ามันเป็นตัวส่งเสริมทำให้ เกิดขึ้น เพราะเดี๋ยวนี้คน คนไม่ทำบุญทำไม่ได้ เพราะมันถูกปลูกฝังมา ฉันต้องทำนี้แล้วฉันต้องได้นี้ ฉันต้องทำนี้ต้องได้อันนั้น ใช่ไหมล่ะมันก็ ทำให้เรา จมอยู่กับอย่างนั้น อ่าคือไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันก็ดี
ทุกที่มาทั้งคนจะไปแม่ฮ่องสอนเราก็ขึ้นมาปฏิบัติที่นี่ได้มาเอา
อ่าไม่ใช่มา
ประชา
เขาส่งพลังให้ด้วย
ประชา
ส่งพลังให้ด้วย
เออแสดงว่าภาษา
ฮะหวังว่านะวัด
เจ้าเกิดมาเป็นถึง
นะ อยู่อยู่ไหนอยู่นี่มาอยู่บนดอยที่นี่นะ
พออยู่เลยคุยจ้ะ
นะเออ
มีอยู่สองปีอยู่เลยคุยแล้วก็ได้เก็บ
อ่า อืม ก่อนนี่
เราเป็นกลุ่มเดียวหวังว่านะว่า
จาก
เป็นน้อยสุด
น้องตอนน้องเมื่อก่อนนี่ก็ จู
จ้ะ
นั่นน่ะมาอยู่ด้วยนี่เมื่อก่อนมาบวชเรียนอยู่ที่นี่
เจ้าค่ะ จูเป็นน้องชาย
เป็นน้องชายอ่ะ
จูเป็นน้องชายแต่น้องชายของแกก็คือเป็นไอ้ไอ้ของ
อ๋อ
เอ่อแฟนแต่แกเสียไปละ
อืม เอาตั้งใจ ยะถาวาริวะหาปูราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาเอวังโหตุสัมปติฉันนิดีละในปีหาการบัดนี้ ก็หากว่าเป็นวันดีติถีอันวิเศษเหตุนั้นเจ้ามุตศรัทธาอันใหม่มีอาจารย์วันเพ็ญอาจารย์พิชัยและอาจารย์สุภัตราพร้อมด้วยครอบครัวน้อมนำมายังซึ่งข้าวสารและน้ำดื่ม มาน้อมถวายเพื่อเป็นสังฆทานบัดนี้ก็ได้รับเอาไปแล้วตั้งแต่นั้นเจ้ามุตศรัทธาอันใหม่มี นายสมชายนางจิราวัลย์และ กรมทิพย์นะพร้อมด้วยมีวิลาสประภัสสร แล้วก็ เจ้ามุลศรัทธา ยาหยีหวังวนวัฒน์พร้อมด้วยครอบครัวก็ได้นำเอาข้าวสารและน้ำดื่มมาถวายเพื่อเป็นสังฆทานบัดนี้ก็ได้รับเอาไว้แล้วบุญกุศลและเจตนาคุณงามความดีนี้ย่อมมีอานิสงส์มากเจ้ามูลศรัทธาปรารถนาเมื่อได้ให้ทานแล้วจะได้แผ่อุทิศบุญกุศลคุณงามความดีนี้ให้ได้ตลอดไปถึงจนตามแก่บุพการีชนตนอันเป็นที่รักที่ได้ล่วงลับดับขันไปแล้วอันมีนามมาก่อนชื่อว่า นายจักรธรวิลาสประภัสสรและนายวชิระหวังวนวัฒน์ที่ได้ล่วงลับไปแล้วตลอดจนถึงทุกคนทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งที่ได้กล่าวได้เอ่ยนามก็ดีไม่ได้กล่าวไม่ได้เอ่ยนามมาก็ดีด้วยอานุภาพบุญกุศลเจตนาคุณงามความดีอันได้ให้ทานข้าวน้ำปัจจัยทั้งหลายในสิ่งนี้ก็จึงได้ประมวลพระคุณบารมีเขานั้นที่ได้สั่งสมมาก่อนหน้าแล้วก็ดีเพื่อได้ไปช่วยคุ้มปกโยกย้ายปลดคลายดวงวิญญาณของท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ความพ้นเสียยังที่ยากได้ความพลาดเสียยังที่ทุกข์เพื่อได้เสวยสุขในบุญกุศลและเจตนาคุณงามความดีที่เกิดจากจิตจากใจเจตนาที่ได้ให้ทานแล้วในวันนี้ครั้นว่าเขาเหล่านั้นอยู่ที่ไกลเมสุวิสัยไปแบบผู้จอดถึงขอฝากไปกับพระแม่ธรณีพระราเทวบุตรเทวดา ตนปกปักรักษาอย่างสถานที่แห่งนี้จึงได้นำเอาข่าวสารบุญกุศลบุญทานนี้เพื่อได้ไปปรากฏเจอเชื้อกับต่อหน้าสองตาแห่งดวงจิตวิญญาณเหล่านั้นที่ได้ปาเขาเหล่านั้นพ้นเสียยังที่ยากขาดเสียยังที่ตกเพื่อได้เสวยสุขในบุญกุศลและเจตนานี้อย่างได้ขาดได้ขาดทั้งว่าได้ตลอดไปถึงในเจ้าพอบุญกุศลเจตนาจึงได้กลับกลายเป็นอาหารข้าวเข้ายังงานทั้งวันและตลอดยังฝ่ายเพื่อได้กลับกลายเป็นอาภรณ์เครื่องนุ่งห่มปกห่มกายาไปตลอดไปถึงเมื่อลุงหน้าเพื่อได้กลับกลายเป็นสยามเท่าทิพย์นั่นทิพย์สิบประการเป็นเรือสะเปาความลำประเสริฐนำอารมณ์จิตวิญญาณเหล่านี้ได้สู่ข้ามยังวัฏสงสารได้ถึงฝั่งสัมนาคืออมตะมหานิพพานนั่นคือจะมีเที่ยงแต่ดีอายัญจะโขทักขินาปินาสังฆมิสุปฏิทิตาทิตรตังหิตายะสตานะโสอุปกัมปติโสยาติธรรมโมจะยังนิทัสสิโตเปตนะปุจาจักสาอุลาลาพลังจติภูมิมานุปตินังตุมเนหิปุญญังปัสสุตังมนัสสันติภวสติปิโยวิวัชชันโตสัพพะโรโควินาศสันตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอาภิวาทานาสีสัญจังมุทาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง งามก็แม่ งามก็
เนี่ยค่ะ
แปลงมาสิบแปดปีแล้ว
เหรอ
ไอ้ตรงนี้
จะได้ไม่หลง
เออ
ป่ะ มาแล้ว
<laughs>